สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน ในมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้ก็มีเอ่อทริคดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคย ก็จะเป็นวิธีการ ลบประวัติการค้นหาในแชท Line ของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการลบและก็สเต็ปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ ก็เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้ามาเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Line ของเรากันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราคลิกไปที่ในช่องค้นหานะครับ ซึ่งจะอยู่ด้าน ทางด้านบนบนสุดนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของการค้นหากันนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของหน้านี้กันได้เลยครับ เมื่อเลื่อนลงมาล่างๆสุดแล้วนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของเอ่อเมนูนะครับ ที่เขียนว่าลบทั้งหมดกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของลบทั้งหมดแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับเอ่อก็จะแสดงขึ้นมาถามเราว่าเราต้องการที่จะลบการค้นหาทั้งหมดหรือไม่นะครับ ก็ถ้าเราต้องการที่จะ ลบการค้นหาทั้งหมดก็คลิกตกลงกันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของระบบก็จะทำการลบ การค้นหาออกไปนะครับ แล้วก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของ การค้นหานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของประวัติการค้นหา ก็จะได้ทำการถูกลบออกไปแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการลบประวัติการค้นหาใน Line ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ